ทั้งคู่ครับทักทายพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทีมงานของแม็คยีนวันนี้หน่อยครับเชิญครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนนะสวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับ
ครับผมอแมนด้าครับทักทายสักนิดนึงฮะ
สวัสดีค่ะแมนด้าชลิสาออบดัมค่ะ ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันนะครับในโอกาสนี้นะครับเมื่อกี้ให้คุณเจมส์ไปพักสักครู่หนึ่งแล้วนะฮะขอเชิญคุณเจมส์ขึ้นมาบนเวทีพูดคุยกับพวกเราด้วยนะฮะ
ไม่ได้พักเลย
ไม่ได้พักเลยครับ
<laughs> ขึ้นมาคุยกันหน่อยครับคุณเจมส์
โอเคเดี๋ยวเรามีเก้าอี้ให้นั่งคุยกัน ยาวๆหน่อยนะฮะ เลือก brand ambassador ของเรานะฮะทั้งสองท่านนี้ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อย่างแรกเลยนะครับ ต้องมี DNA ที่ตรงกับ Mac
ครับ
นะต้องเป็นคนที่ authentic นะคนที่ใช้ไลฟ์สไตล์จริง เราไม่ได้เอามาสร้างภาพหรือสร้าง story แต่ว่าเป็นสิ่งที่จริง
อืม
นะเป็น real เป็น authentic นะนั่นเป็น
ครับ
main reason
ก็คือดูที่ตัวตนของเขาเลย
แล้วก็คุยง่ายคุยน่ารักด้วย โอเค
แต่เราเชื่อว่าทีมแม็กของเรานี่มาแบบชิลๆจริงนะดูจากงานแถลงข่าวของเราวันนี้เนี่ยนะฮะไม่ธรรมดาจริงคราวนี้ขอคุยกับสาวสวยคนนี้หน่อยครับคุณอแมนด้าฮะ ครั้งนี้มาร่วมงานกับทางแม็กเป็น brand ambassador เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับ
ก็อย่างอื่นก็ต้องขอบคุณ ผู้บริหารทุกคนของ Mc Jeans นะคะที่เลือกให้ด้าเป็น Brand Ambassador ของ Mc Jeans ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่า Mc Jeans เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ด้าเห็นตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะไปห้างที่ไหนยังไงก็ต้องเห็น Mc Jeans ก็เลยรู้สึกว่า เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนตัวด้าเองเหมือนที่คุณเจมส์บอกว่าอยู่ใน DNA ใช่ไหมคะ เป็นคนที่ชอบใส่ยีนมาก
อืม
ใส่จนผู้จัดการเคยแซวว่าจะไม่ใส่อย่างอื่นเลยเหรอ จะใส่แค่ยีนเลยเหรอ ก็เลยรู้สึกวันนี้ดีใจมากค่ะ ที่อย่างน้อยๆก็ใส่ยีนจนได้มาเป็น brand ambassador ของ Mc Jeans ค่ะ
เรียกว่าใส่ยีนจนเป็น brand am ไปเลย อย่างที่บอกว่าเป็น DNA จริงๆไงทางแม็กก็จะดูจากความชื่นชอบนี่แหละฮะอีกหนึ่งคนที่ใส่ยีนแล้วหล่อเหลือเกินนะฮะคุณอนันดาครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้นี่เกือบ2 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะก็
ทำงานกับแม็กมา
เหลือเชื่อเหมือนกันฮะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากอ่ะก็อย่างแรกนะขอบคุณคุณเจมส์นะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเจมส์แล้วก็ขอบคุณทางผู้บริหารทุกคนที่ ยังเชื่อมั่นในตัวผมนะฮะ แต่เอาจริงๆ2 ปีที่ผ่านมานี่ผ่านไปเร็วมาก
อืม
แล้วก็ เนี่ยอย่างที่คุณเจมส์พูดถึงความ authentic เนี่ยผมว่า ส่วนหนึ่งที่แบบเวลามันผ่านไปเร็วมาก เพราะมันเหมือนไม่ได้ทำงานอ่ะ
อืม
มันเหมือนเรามา
งั้นไม่จ่ายตังค์ได้ป่ะ
อะไรนะ
งั้นไม่จ่ายตังค์ได้ป่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนใจเย็นทำงานครับโอ้โหเหนื่อยมากเลย
<laughs> นะ พอดีเหมือนแบบ
เหนื่อยสุดๆโอ้โหโดนใช้แบบ
งง
ใจเย็นครับคุณเจมส์ <laughs> แต่เอาจริงๆมันก็มีความเป็น family อย่างว่าผมกับคุณเจมส์ก็
ครับ
หลายๆครั้งตอนเราไปทำงานเราก็เมาส์กันเรื่องอื่น
อืม
อ๋อไม่ได้สามคน
เรื่องมอไซค์เรื่องรถอะไรก็ไม่รู้ แต่คือผมว่ามันคือความ authentic นั่นแหละคือมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เรามา
อะไรเก็บ
involve กับแบรนด์เนี่ยคือมันไม่ได้ฝืนนะฮะ
อืม ครับ
มันไม่ฝืนในการที่เราจะพูดถึงไลฟ์สไตล์เรา
แค่งงว่าอะไรเก็บ เอาไปเก็บแค่
การแต่งตัวของเรา
เอาตัวเองใช่เหรอเอาอะ
เลยมัน มีความอะไรนะมันมีความออร์แกนิก
เอาไปเก็บหมดเลยเหรอ
มีความ seamless ใน relationship ของเรากับแม็คยีนก็เลยเป็น2
ครับ
โฟโฟ
ปีที่สนุกมากครับ
ถ้าเกิดเราให้คำนิยามสักหน่อยใน2ปีที่ผ่านมากับแม็คยีนในความคิดเห็นของเรา เป็นยังไง
2 ปีที่ผ่านมาฮะ
ในการทำงานของเรากับแม็คยีน
โอ้ทำงานเหนื่อยมากเลยครับคุณเจมส์คุณเจมส์ใช้ผมคุ้มมากเลยฮะ <laughs>
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปเก็บเพราะว่ามันเห็นเรามาก็รีบเรียกมา
อันนี้จริงอันนี้ใช้เยอะจริง
รีบมา
คือ ก็อย่างว่าฮะ
โอ้
มันสนุกอะฮะคือ
เอ้ยไม่ได้เก็บ
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบ
หรือเปล่าไปสามอีกฝั่งหนึ่งเปล่า
คือผมก็อยู่ในวงการ
ครับ
มานานพอสมควรก็เคยทำงานกับสินค้ากับ product หลายหลายแบบหลายชนิด แล้วผม happy อะผมแบบ อยู่มานานพอที่รู้สึกว่าแบบเราก็ไม่อยากจะแบบ แสดงอยู่ตลอดเวลาเราก็อยากจะ
ห้อง ห้องไหนวะ
อืม
แบบใส่อะไรเรารู้สึกว่าเป็นตัวเราอะนะ รวมทั้ง
อ๋อห้องกินข้าว
อย่างปีที่ผ่านมาเราก็มีการแบบทำคอลเลกชันด้วยกันอะไรเงี้ยก็สนุกฮะผมรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่มันสนุกแล้วมันก็มา กระตุ้นในความแบบครีเอทีฟของผมด้วยอะไรเงี้ย
ครับ คราวนี้แน่นอนว่าการจะเลือก brand ambassador สักคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายฮะ
กินเหมือนกัน
ต้องย้อนกลับไปที่คุณเจมส์การมองหาตั้งแต่ตอนแรกเลยหายากขนาดไหนขอ brand am ผู้ชายก่อนพี่อนันดา
แล้วผม จริงๆอ่ะผม มีอนันดาอยู่ในหัวตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานเลย
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
target เลยครับ
เขาเคยบอกไหมฮะเขาเคยบอกมาก่อนไหมเนี่ย
target ไว้เลย
target ไว้เลยเหรอ
ใช่นะเพราะผมก็พอรู้จักมาก่อนทำงานนะเราทำอย่างอื่นด้วยกันแต่ก็เห็นไลฟ์สไตล์เห็น
ครับ
character เห็นนิสัยนะครับก็คิดว่า
พี่ก็ไม่
ตรงกับความต้องการของแม็ก
ได้สนใจมัวแต่คุยเล่นกินข้าว
นะฮะก็คิดว่าเหมาะทำงานด้วยง่ายคุยด้วยง่าย
ไม่ได้มอง
ครับ
นะครับอะไร work ก็ work ไม่ work ก็ไม่ work นะฮะแล้วไม่ต้องมา คุมเชิงกันเยอะ
อืม
สบายๆเลย
ครับ
yes ก็ yes no ก็ no นะฮะแล้วก็ move
แต่ก็จริงนะฮะเพราะว่า
เพราะอะไร
นานๆทีเราเจอแบบ CEO หรือผู้บริหารที่เรารู้สึกว่าเราคุยได้แบบเป็นเพื่อน ส่วนใหญ่เราไปงานไหนเราก็จะเกรงอะไรเงี้ยโอ้สวัสดีครับ
อืม ถูกต้องฮะ เออ
สวัสดีครับ
ลองบ้างก็ได้นะ
ก็เลยแบบแล้วก็ ผมก็จำได้หลายอย่าง
แสดงว่า
ก็ มีทางคุณเจมส์เขาก็จะแบบ
อืม
มี แบบ ความ personal กับแบรนด์ด้วยเหมือนอย่างในแคมเปญก็เป็นมอไซค์ของ
ของพี่เจมส์เองเหรอฮะ
คุณเจมส์เองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อา <laughs> เป็นการประหยัดงบหรือเปล่า
ใช่ใช่แน่นอนประหยัดงบ
นั่นสิ บริหารเก่งมากเลยนะ
เออคราวนี้ แน่นอนว่า มีสิ่งหนึ่งที่ทำร่วมกับ Mac ด้วยก็คือ Mac X อนันดาเมื่อกี้เราเห็นตัวอย่างเมื่อสักครู่เหมือนกันการทำงานในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ สนุกฮะเพราะว่า มันจริงๆที่ผมบอกเมื่อกี้นี้มันก็ได้เอาความครีเอทีฟของเรามาทำงานร่วมกับทาง แม็คยีนส์ แล้วเขาค่อนข้างโอ้โหเขาเปิดใจเหมือนกันนะเพราะว่า
เห็นลวดลายแล้วเนาะ
คือ ใช่ใช่ <laughs> คือหลายคนที่
ยันเต็มเลยอ่ะ
ใช่หลายคนที่เคยดูหนังผมก็รู้อยู่แล้วว่าแบบผม
ครับ
เล่นหนังเรื่องขุนพันธ์
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่า ขุนพันธ์มันมีอะไรที่มันเป็นแบบ DNA ของชายไทยอะฮะแล้วผมอยากจะเอามาผสมกับอะไรที่มันเป็นลุคเป็น streetwear ก็ตอนแรกผมก็กลัวอยู่แบบเฮ้ยเขาจะเล่นกับเราปะวะ <laughs> ก็นี่คือเขาปล่อยผมเยอะมากเลยผมก็ collaborate กับเขาในการที่ก็คุยกันว่า pattern รูปทรงของ
อืม
เสื้อกางเกงตัวไหนที่เขารู้สึกว่ามัน popular แล้วก็ให้
ครับ
integrate ไอเดียของผมเข้าไป แล้วก็อย่างผมก็กลับมาเรื่องของ ขอพูดเรื่อง DNA หน่อยแล้วกันเพราะว่าคุณเจมส์ก็พูดถึงเรื่อง DNA แล้วผมมักจะพูดกับทางทีมงานเรื่อง DNA ของตัวแบรนด์นะฮะคืออย่างตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่า DNA ของผม กับ แม็คยีนส์ กับ ยีนส์ มันมีอะไรที่มันตรงกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันเลยกลายเป็น เรียกว่าอะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันมาจากความ authentic มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรา collaborate ด้วยกันได้ค่อนข้างง่าย ก็เลยมาถึงไอ้ตัวที่ collection ที่เราทำร่วมกันเนี่ยคือ จากที่ผมปกติอาจจะไม่กล้าที่จะเสนอคอนเซ็ปต์ไปอย่างนั้นกลัวเขาบอกว่าเฮ้ยมัน เล่นเรื่องสักยันต์เล่น
อืม
มันดู ที่เล่นไปแล้วเปล่ามันดูล้อเลียนแล้วเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เล่นด้วยผมก็ไปแปลกใจว่าเฮ้ย
ครับ
ดีจังอะไรเงี้ยมันก็เป็น relationship อย่างนี้มาตั้ง2 ปีฮะแล้วก็ collection นี้ ได้ข่าวว่าแบบ ก็ work อยู่ใช่ไหมฮะ
ขายดีนะ
พอใช้ได้
อ้าว ไหนเขาบอกว่าติดแบบเป็นแบบ ขายดีเป็นแบบยอดดีเลยนี่
ขายดีนี่
นะฮะห้ามอัดเสียง
<laughs>
<laughs> ก็ มันก็กลับมาเรื่อง authentic เพราะว่าในนั้นมันก็จะมีแบบเสื้อตัวเก่งของผมด้วยเสื้อยีนที่เป็น limited edition ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ที่ร่วมทำกับผมด้วยครับ
อืม ครับ ใส่แล้วคงกระพันไหมฮะ
<laughs> อันนี้เราเน้นว่าใส่แล้วเป็นคนดีฮะ
โอ้ โอเคนะฮะโอเคตอนนี้ได้ brand am ผู้ชายแล้ว brand am ผู้หญิงนะฮะการหาเนี่ยยากขนาดไหนครับพี่เชลครับ
คือยากกว่าผู้ชาย
ครับ
นะ คือตอนแรกเราก็ทำกับคุณอนันดามาก็สักพักหนึ่งแล้วเราแบบเน้นผู้ชายเยอะไปหน่อยไหมต้องมี balance ก็คุยกับทีมนะทั้งทีมไทยทั้งช่วยกันหานะก็มี selection process แล้วก็ดีใจมากที่ end up with คุณอแมนด้าเพราะ at the same time ดูก็ DNA ตรง แล้วเป็นคนที่ชอบ ใส่ เดนิมอยู่แล้วนะก็เป็น happy แต่ว่า relationship เราเพิ่งเริ่มกันนะนี่เพิ่งเปิดตัว
อืม
ไม่
เดี๋ยวมาถามผมอีก2 ปีข้างหน้าว่าเป็นไง
แต่ไม่ใช่เพราะว่าชื่อคล้ายกันนะครับ
กำลังจะพูดเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่
อนันดาอแมนด้าอย่างงี้ป่ะเกี่ยวไหมฮะ เกี่ยวด้วยเหมือนกันหมายถึงว่าชื่อคล้ายกันก่อน
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อไม่เกี่ยวหรอ
ไม่เกี่ยวเหรอคะ
just coincidence
อ๋อ
อ่าเขาบอกว่าเดี๋ยวอีก2 ปีจะมาพูดใหม่แสดงว่ายาว2 ปีเนาะใช่ไหม
อุ๊ยใช่ไหมคะ
เอาให้ผ่าน6 เดือนก่อนนะเดี๋ยว
<laughs> เพราะว่าจะใช้งานหนักแน่ๆเลย
เออ อ่ะแล้วตอนนี้เราก็ได้ brand ambassador ของทางแม็คยีนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแล้วครับเชิญครับ
แต่ขอนิดนึงคือ การที่เราได้แมนด้ามามันได้มา highlight product ของเรานะครับอย่างที่
อืม
New Gen ที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็จะเห็นวันนี้ก็ใส่ เขาเรียกอะไรนะ
Sport
squat เรียกผิดตลอดนะซึ่งเป็นทั้งข้างหน้าเป็นกระโปรงแต่ข้างหลังเป็นกางเกงนะนี่ก็ตอบโจทย์เรื่องการที่ออกมา
อ่า
New Gen
อืมเขาบอกว่ามีในแต่ละรุ่นหลายๆรุ่นนะฮะอยากให้ลองไล่หน่อยว่ารุ่นเด่นๆนะฮะมันมีแบบไหนบ้างรุ่นไหนบ้างที่อยู่มายาวนาน
จำไม่หมดนะแต่ว่าชอบหมดนะเพราะตัวผมเองนะเอาตรงๆนะ personal นิดนึงอ่ะผมก็แบบสาวกขาตรงมาตลอด
ครับ ครับผม
นะใส่ 3109 3109 พอเริ่มออก relax fit เริ่ม baggy ก็เอามาตอนแรกก็ self conscious เอามาใส่แล้วก็ 60 แล้วจะมาใส่กางเกงนี้ได้แต่พอใส่แล้วก็ชอบนะ
โอเคครับ
ก็ชินสนุก
ยืนสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
วันนี้ก็แบบ relax
ทุกท่านเลยครับครับพอดีทีมงานเราจะเหยียบเก้าอี้ครับ
พอไปได้ไหม เพราะปกติผมจะใส่ทรงตรงๆนะวันนี้ก็ลองเปลี่ยนดู
อ๋อนี่อันนี้คือ baggy ใช่ไหม
ของพี่อนันดาอย่างนี้เหมือนกันไหม
อันนี้ gen ใหม่ใช่ไหมฮะ
Relax อันนี้ gen ใหม่ใช่ใช่
ของพี่อนันดาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่3109อันนี้ตัวคลาสสิก
อ๋อ
แต่ด้าชอบของด้านะคะเป็นสปอร์ตข้างหน้าเป็นกระโปรงจะมีความแบบ feminine นิดๆแต่พอข้างหลังมันเป็นกางเกงก็มีความคล่อง
เออ นี่
ใช่ เห็นอย่างนี้นี่คุณเจมส์เขาไปอยู่หน้าเซตด้วยเลยนะคะตอนที่ถ่ายทำอ่ะ
เดี๋ยวตอนถ่ายทำคลิปโฆษณาเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับไปยุ่งมากเลย
เราเป็น
ไปยืนกดดันใช่ให้กำลังใจ
เหรอ แล้วเราไม่ตกใจครับปกติ CEO ไม่ได้มาแบบลุยดูขนาดนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการถ่ายทำตอนนั้น
สนุกสนานมากๆเลยค่ะ
ดีนะก็ที่บอกไงส่วนใหญ่ก็
ใช่
จะเมาส์กันเรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องรถยนต์ซะมากกว่า
คือเอาซีเรียสนึง Mac เป็นแบรนด์ที่ uplifting
ครับ
เป็นแบรนด์ที่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะให้ความสุขและความ uplifting เนี่ย reflect ในทุก area ที่เราทำ
อ่า
นะทำงานก็ serious แต่ว่า serious ได้ยิ้มได้คุยเล่นกันได้
โอเค
นะแต่งานก็คืองานต้องทำ
ครับ
นะแต่ว่าไม่ต้องการให้แบบเครียด
เครียด
เรามีเหตุเครียดเยอะแยะไปหมดอยู่แล้วทุกวันนี้
โอเคครับวันนี้เรามี
แล้วทำอย่างนี้นะเขาก็อยากจะอยู่กับเรานานๆผมก็จะได้กดราคานิดนึง
อะไรฮะ อ๋อ
ใจเย็
รู้แผนแล้ว
นๆใจเย็น
นั่นน่ะสิ โอเคครับผมจะเข้าคิวแล้วนะฮะ วันนี้เรามีเบื้องหลังการถ่ายทำนะฮะที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มาฝากกันด้วยครับไปดูหน่อยฮะว่าคุณเจมส์เนี่ยเขาไปยังไงบ้างนะฮะเชิญชมเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมกองถ่ายของ Mac นะครับ เรามาดูคอลเลกชัน Mac กัน My Mac My Way ตามมาเลย นี่มาดูคอลเลกชันใหม่ของ Mac นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาถ่ายหนัง เรามี Talent ทั้งอแมนด้า ทั้งคุณอนันดา แล้วก็อีกหลายท่านนะครับ ก็มีคอลเลกชันทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชายนะครับ คิดว่าสวยมาก ผมเองก็ใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเจนไหนใส่ได้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอติดตามชมหนังกันนะครับ
ปรบมือหน่อยฮะเชิญเลยนะครับ <laughs> บางทีดูจากการขายงานเมื่อสักครู่นี้ก็เริ่มหวั่นๆเลยเอ๊ะว่ารอบหน้าเขาจะจ้างพิธีกรมาด้วยหรือเปล่านะฮะ เอาละฮะเมื่อกี้ถือว่าเห็นเบื้องหลังการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปครับอยากให้คุณอแมนด้าเนี่ยกล่าวถึงแม็คยีนที่เป็นผู้นำตลาดของการ Jeans All Gen สักนิดหนึ่งคำนี้เราคิดเห็นยังไงบ้าง
All Gen ใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ามาร่วมงานกับ Mac Jeans แล้วก็ได้เห็น Product ต่างๆของ Mac Jeans อะค่ะ มัน คือด้าไม่สามารถเลือกได้เลยว่าอันไหนเป็นตัวโปรดที่สุด เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทรง relax ที่เราสามารถ mix and match ในวันที่สบายๆได้ หรือว่าจะเป็นทรงรัดรูปหน่อย ถ้าเรา mix and match กับเสื้อเราก็สามารถทำให้มันเป็น up level ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็จะเป็น sport แบบนี้นะคะ ในวันสบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละ Product เนี่ยมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และสำหรับด้าเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดนิมอยู่แล้ว เป็นคนชอบใส่ยีนในทุกๆวันเลย เพราะว่าในความรู้สึกของด้านะคะ มันสามารถ mix match ได้ในทุกโอกาสทุกสถานการณ์ แล้วอย่างหนึ่งที่ด้าชอบของ Mac Jeans มากๆเลยเนี่ย เพราะว่าเขาใส่ใจ ยีนของ Mac เนี่ยเหมาะกับสาวเอเชียมากๆเลยค่ะ
อืม
เคยเห็นไหมคะบางทีเนี่ยเวลาสาวเอเชียเราอาจจะมีก้นมีสะโพกแต่ว่าขาเราเล็ก
อืม
หรือว่าเรามีสะโพกแต่ว่าเอวเราเล็กมากๆ เวลาเราใส่แม็กยีนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีส่วนไหนที่หลวมหรือว่ารัดเกินไป
ครับ
มันเหมาะกับสาวเอเชียมากๆ แล้วมันทำให้ด้าประทับใจ เพราะว่าแม็กเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดที่มันเล็กๆมากๆเลยค่ะ
ครับ
ที่มันเพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้
นี่ปรบมือฮะ นี่ มาถึงพี่นันดาบ้าง ยีน All Gen
ความรู้ถึงนะ
เมื่อกี้เขาตอบไว้ดีมากเลยเนาะ
ผมเกรงนะเนี่ย อย่ามาแย่งงานผมสิคุณ
ยีน All Gen ในมุมมองของพี่นันดาฮะเป็นยังไงฮะ
ก็ คือก็อย่างที่เขียนไว้เลยฮะก็ all gen ก็คือมันก็ all gen จริงๆอะ คือ ผมรู้สึกว่าข้อดีของยีนส์เนี่ยคือ มัน always in trend นะฮะ never out of trend นี่คือข้อดีของมัน ไม่ว่ามันจะเป็นทรงไหนหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือผมรู้สึกว่ายีนส์มันคลาสสิกของมันอยู่แล้ว ก็คราวนี้มันก็อย่างที่อแมนดาว่าคืออยู่อยากจะ dress มัน down อยากจะ dress มัน up อ่ะอย่างทุกวันนี้แฟชั่นยุควัยรุ่นผมก็กลับมายุค 90 ก็กลับมา
ครับ
ผมก็ได้กลับมาใส่แบบ ทรงคุณเจมส์เนี่ย baggy อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของยีนฮะแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราอะฮะ ก็คือไม่ต้องไปสนใจหรอก gen ไหนคือเรา mix and match ตามสไตล์เราได้เลยฮะ
ครับ โอเคมีอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะฮะที่จะถามทั้งอแมนด้าแล้วก็พี่นันดาด้วยนะครับ ซึ่งในสคริปต์เนี่ยให้ถามอแมนด้าก่อนอยู่แล้วนะ ช่วยกล่าวถึง My Way ของตัวเองให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ของด้าก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
My way ของด้าน่าจะเป็น finding your own style and being confident with that ก็คือการที่เราหาสไตล์ที่มันเป็นตัวของเราเอง ที่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเรามีความมั่นใจ เพราะว่าด้าเชื่อมากๆเลยนะคะว่าความมั่นใจเนี่ย มันต้องเริ่มจากตัวเรา และความรู้สึกของเราที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าเราจะใส่อะไรถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยยังไงเราก็ shine อยู่แล้วค่ะ
นี่ต้องปรบมืออีกแล้ว พี่นันดาครับ
ทุกอย่างที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยฮะ <laughs> ขอก๊อปการบ้านฮะ
My Way ของพี่นันดาครับ
ซึ่ง มัน ก็ exactly อย่างที่อแมนดาว่ามันก็คือตัวตนของเราอะฮะคือผมก็เป็นคนที่
ครับ
บางทีคนมองผมว่าแบบเป็นคนไม่สนใจแฟชั่นหรืออะไรอย่างงี้คือไม่ใช่ผมเป็นคนชอบแฟชั่นมาก เพียงแต่ว่าคำว่าแฟชั่นมันคือของผมอะ มันไม่ใช่ของคุณหรือของเทรนด์มันคือตัวตนผมอะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของยีนส์เนี่ยอย่างที่ผมว่า always in trend classic คือ match กับ ความ individual ของคุณได้เลย แล้วมันไม่ได้หมายความว่ามันมีแบบวิธีเดียวที่จะ match มันแล้วแต่คุณจริงๆ วันนี้คุณรู้สึกสปอร์ตหน่อย ก็เอายีนส์มาใส่เป็นแบบลุคแบบสปอร์ตได้ หรืออยากจะ dress มัน up อยากจะแบบให้มันดู แบบ classy หน่อยหรืออะไรมันก็ทำได้หมด อยากจะ grungy อยากจะดูแบบเป็นกบฏ อยากจะลุยก็ทำได้หมด เลยผมรู้สึกว่ามันก็ reflect ความเป็นตัวเราได้ แต่มันต้องเริ่มที่ตัวเราอะครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้พี่อนันดาด้วยนะฮะ วันนี้เนื้อหาครบถ้วนครับเริ่มต้นด้วยการเราพูดถึงแผนธุรกิจแล้วนะครับรวมถึงในปีต่อๆไปก้าวเข้าสู่ปีที่50จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อสร้างความมั่นใจว่านี่คือแบรนด์ยีนอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับแม็คยีนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะครับ